โอ้ยเห็นอยู่บ่เนาะสบายดีพี่น้องพอๆกับช่องสาวหนิงบ้านนาเนาะเอ้ย
แม่ แม่อยากจะไป
พอๆกันยามแรงเนาะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อาเจมกับแม่นิงที่ไปสอนอันเพิ่นอยากสอนเอาปลาคอเพิ่นเห็นปลาคอบอนในไหนาแต่ผู้ว่าสิได้ปลาคอบ่หรือสิได้หยังแน่เนาะ ไปสอนเอาละหวกน้ำเนาะพี่น้อง ปลาคอย่ามันบอกเขาแยงอยู่ จ้ากล้องคือมัวมัวๆท่านเนาะ เห็นอยู่บ่เนาะ
ไอ้เฮาไอ้เฮาไทย ไทยพี่น้อง
ไป ไปสอนละหวกกับปลาคอใหญ่กับไอเจม
เออ เข้าไปสอนกับแม่เนาะ
ไอสิสอนได้อยู่บ่สิดึงแยงไปอยู่บ่
ไปเลย ไปไปไปจ้ะ
ให้ลุงต้อมซื้อขากล้องมาให้นี่
เอามา
บ่มีขากล้องทำไมพระสิจับให้ในกล้องเฮานะ สอนนะ เบิ่งหาหมองตั้งกล้องก่อน อึ๊บ เดี๋ยวลงสอนก่อนนะพี่น้องสิสอนนะให้ใหญ่เลยเนาะ บอกพี่น้องว่าสิสอนให้นี่แหละกับไอ้ไอ้สิไปเซอร์ เดี๋ยวตั้งไว้นี่เราขู่บักหลานนะ บัง ให้ใหญ่เราตั้งไว้
แม่ปะ
นี่พี่น้อง
ที่ประตูของแม่
บ่ตกดอก
ได้ยังไง มันเดินไปเลย แล้วก่อนมันติดติดนะ น้าหูเสียยังวะ
ดึงไปทางหน้าพี่ลูกมันม่วนนะ นี่ไปที่ทางแม่
มันได้หอแม่ ไม่หลายนึง
คนไทยเท่แล้ว
ได้อยู่ปะ
บ่ได้ครับปลาคอ
ฮะ
ปลาคอค่ะบ่ได้
ได้อยู่ปะ
เดี๋ยวเบิ่งกันได้พี่น้อง
ได้ปะขออยู่
ไอเจเมื่อยชาวงาไปเอา
ได้ปะขอปะ
นี่แต่ลูกมัน นี่แต่ลูกปลาคอ กับแมงดา เอาครูมาใส่ลูก
เมื่อยลงละ
เมื่อยบ่ นี่พี่น้องแมงดา จุ๊บ แมงดาตอนนั้นนี่น้อยใหญ่เลยเด้ ยังบ่ทันเป็นปีก
ในหอยอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
นี่กับปูน้อยเนาะ
ได้แต่ขี้งัว
เออสอนไหม
ว่าบ่สอนแล้วมันบ่มีลูก
นี่
กับปลาขอน้อยพี่น้อง
ปลาคอยังจะบนตุ่มนะวะ แม่
นี่นะ
มันอยู่ทางใดปลาคอนะวะแม่
ได้เท่านี้หนึ่ง โอ้ยบ่มีบ่มี
มันอยู่ทางใดปลาคอนะ
มันจะอยู่ซะแล้ว
แกะลูกนะ มันตายแล้วแม่เอ้ย ยังละ
มีแต่ขี่งู
อืม
ละหวก ได้แมงดาสามตัวนี่
มาป่นกิน
ถ้าได้เป็นปีก เอาถือเอาลูกไป ถือขู่แม่สิพาไปสอนไฮลุม
ให้ให้ให้ลูกนะ
ไฮลุมละเออ
สอนไล่ให้พ่อแม่
เออสอนบังให้นะได้ได้ยังอยู่แมงดา
มันเอาเลยแม่แมงดานะ
ใช่
ไปเลย
เออนี่นะโอ้ยบ่ได้เห็นหันแมงดาพี่น้องเอ้ย
ต้องเห็นได้แม่
ได้จักตัววะ ได้หาตัว
หลายแมงดาเนาะ เขาเห็นเนี่ยมันออกเขียกเขียกนะ
บ่
แม่บ่เห็นหน้าตัวบ่มือมึง
ว้ายว่าไหนนี่วะ ไปพี่น้องไปสอนให้ลุ่มเบิ่ง สินกะเฮียเพราะสินละบัดนี้ หมอนะว่าเมื่อยจนอยากตาย เพิ่นอยากได้ปลาคอใหญ่พี่น้องบ่ดันบ่ได้ มันไปแล้วบ่จักอายคือบ่เห็นมันบ่อนมันนี่ ไม่ใช่มันไปแล้วปลาคอใหญ่นะเอาเอาน้ำใส่ในจักหน่อยนะปลาเจ้าน่ะมันสิตายเอาขึ้นไปปล่อยสิน้อง เออ พูดพี่น้องทางนาตากา เลี้ยงงัว ขึ้นไปแย่งมาสอนงัวกันไหลลงหลุมเนี่ยมันมากินก้าเนาะ โอ้ยเมื่อยบืนขี้ตม
ได้จะโตแม่
ยังวะ
ได้ไรป่ะ
ยัก อยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่ สิได้พี่ยังอยู่บอกไอเจมสอน วาย
เป็นยัง หลายป่ะ
โบถือ
ก็บ่ถือ
โบได้ยังพี่น้อง
เขียนน้อย
น่ะได้ละหกกบตัวเดียว
เออ
เอาไปปล่อยอยู่น้องเทิงพอแหละ
กบน้อย
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้
ไม่อยากสอนให้
ผู้สอนมันบ่นะบ่ได้
ฮะ
เอาไปปล่อยก่อน
สอน
เฮ้ย
แม่
เมื่อยฮะ
สอนน้ำน้ำบอกว่ากินก่อน
มันบ่ถือลูกมันบ่มีหยัง
คือว่ามีอย่าง
จังหวะแหละ สอนมันน่ะละหวกหลายๆ สงสัยมันเป็นโตไปละ
อืม
กับไอ้ายก็สอนบ่ค่อยเป็น เฮ้ยบอกพี่น้องนะฮะอยู่หากินแรงก็บ่ได้ซ้ำ
เออ
<laughs> ผู้สอนพี่น้องเอ้ยผู้ลากแย่งกันน้อยก็ดอก
แม่เขาอยาก
ว่าสิสอนละหวกไปอ้อมบ่ได้พี่น้องบ่ถึกเนาะ
เขาอยากไปอยู่เขาอยากไปสอนนะ
กินยังนอนแมลงนี่
ผู้สอนนั่นนะแม่ มันบ่ได้
นี่จะไปไล่เอางัวแล้วขึ้นเขาเคาะ กินอาหารว่างแมลงนี่อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ
โคราชก็ไม่สอนต่ออีก
ไปสอนสนุกบ่มีหมองสอน
ไม่สอนนะจ๊ะ
ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนาในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวหนิงสู่ต่อไปเนาะ
แม่
เฮ้อลูก
สอนแม่ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ่มีแนวกินกินแรงเลยไอ้เจมบ่ได้ละหัวกับปลาโขใหญ่เลย
มันเป็นหยังคือบ่ได้แม่
มันไปแล้วบ่บ่มีบ่ถือนี่พี่น้องสอนอีกก็บ่ได้พี่น้องได้แต่แมงดาหาตูนี่แหละ
ปะขอ สอนมีเพื่อนเรื่องสัญญานะแม่
ดู แมงดากับปลาคอน้อยจะไปปล่อยเนาะ โอ้ยคาแมนได้ละห่วงเลยเนาะพี่น้องออมจะกับแมงดาอ่อนๆนี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้เนาะ
แม่ สอนมันอีกลูกเขามันได้
ได้นิดเดียว